ใครวะ
ไม่ทัน ใครอ่ะ
ใครเว้ย
เนี่ยมองไม่เห็นหน้าเลยอะเร็วจัด อ๋อ มาเร็วถ่ายไม่ทัน ก็ไม่ไหลไม่ลงมาแล้วเหรอ ไปไหนแล้วอ่ะ